เฮ้ย นี่มัน ในที่สุด เจ้า ผู้พิทักษ์ที่แข็งแกร่งที่สุดของมองโกเล่เขาเข้ามาแล้วเหรอฮิบาริเคียวยะภาคอนาคต เฮ้ย ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมเซียน Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็อย่างที่เห็นไปเลยครับฮิบาริเคียวยะภาคอนาคตได้เข้ามาในเกมเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็ได้พูดไว้แล้วนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผม รักมากๆเลยนะครับ ตัวมันเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่โกงมากๆและยังติดใน meta ของเซิร์ฟจีนเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับซึ่งถ้าถามว่าผมจะมาสุ่มให้ดูใช่ไหมวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่นะครับ เพราะว่าผมได้สุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ไงแทนแทนเรียบร้อยครับฮิบาริเคียวยาภาคอนาคตผมก็ได้ครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่หล่อเท่แล้วผมก็ได้ปั้นไปเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ก็อยู่ที่พลัง30,000ที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหบอกเลยว่าโคตรสุดสุดกว่านี้มีอีกไหมใช่ครับสุดกว่านี้แหละ สุดกว่านี้คงไม่มีแล้วแหละ <laughs> ก็ การ์ดเสริมเนี่ยตอนนี้ผมก็ใส่เป็นการ์ดเสริมแบบนี้ก่อนนะครับผมยังไม่ได้ใส่เป็น combo set นะครับผมก็แค่ใส่แบบนี้ไปก่อนเนาะแต่อนาคตเนี่ยผมจะมาแนะนำการ์ดเสริมที่โหดสำหรับฮิบาริให้นะครับอาวุธกล่องเนี่ยก็จะสามารถใช้เหมือนกับเจ้าฮิบาริภาคธรรมดาได้เลยนะครับนั่นก็คืออาวุธกล่องเมคานะครับผมก็สุ่มได้มาพร้อมกับฮิบาริภาคอนาคตเลยผมก็เลยใช้ไปเลยนะครับผมเลยว่าโคตรหล่อเท่ โอเคครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมจะพามาดู stat ตัวละครของผมกันก่อนเลยนะครับพลังอยู่ที่ 30,000 เนาะโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 2,400 ป้องกัน 1,700 เลือด 46,000 นะครับก็จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยโจมตีไประดับ S เลยนะครับระดับเดียวกับเจ้าอย่างตัวอย่างเบลเฟกอร์เลยเนาะ เลือดกับ H ป้องกันเนี่ย ก็สูงกว่าเบลเฟกอร์พูดง่ายๆคือตัวมันเก่งกว่าเบลเฟกอร์นั่นเองนะตัวนี้ถือว่าเป็น damage ที่ตัว damage ที่แรงมากๆเลยนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็มีค่าอัตรา critical อยู่ที่ 42.2% บล็อก 192 หลบหลีก 2.5 นะครับ critical damage 175เดี๋ยวเรามาแนะนำรายละเอียด skill กันก่อนเลยดีกว่านะครับ skill แรกเป็นการทอนฟ้าจู่โจมนะเป็นการที่ฮิบาริเนี่ยจะพุ่งเข้าไปกระทันหันใส่ศัตรูตรงหน้าฟาดเข้าหน้าไปครับสร้างความเสียหาย 450% นะโอ้โหถือว่าแรงมากๆต่อไปเรามาดูท่าที่2ครับทอนฟ้ารอบทิศฮิบาริหวดทอนฟ้าอย่างรวดเร็วโจมตีศัตรูรอบข้างต่อเนื่องสร้างความเสียหาย 520% ใช้การขยับทิศทางสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของฮิบาริได้ด้วยนะครับสำหรับท่านี้เนาะ ส่วนท่าที่3เนี่ยเป็นเกาะหนามนะครับฮิบาริอัญเชิญโรกำเนิดเป็นโล่ป้องกันตัวเองโจมตีศัตรูรอบข้างอย่างบ้าคลั่งสร้างความเสียหาย damage 1,400% แรงมากๆสำหรับ skill นี้นะก็จะเป็นการที่ฮิบาริเปิดกล่องแล้วก็จะมี คล้ายๆเกาะหนามเนี่ยหมุนรอบตัวนะครับ ส่วน ultimate skill เนี่ยก็จะเหมือนกับในอนิเมะเลยที่ต่อสู้กับเกนกิคินะครับนั่นก็คือลูกตุ้มหนามเบื้องหลังเนาะฮิบาริใส่พลังไฟเข้าไปในอาวุธกล่องเปิดโหมดบอลหนามโลของโลต่อเนื่อง 20 วิ ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 15% critical เพิ่มขึ้น 15%เวลาลด cooldown ของ skill ทั้งหมดลดลง 15%นะครับจะเห็นได้ว่าเอาเรื่องมากๆฮิบาริแม่งตัวมันโกง คือ ulti ของทุกตัวเนี่ยจะเห็นได้ว่า ulti ของเบลเฟกอนเนี่ยก็จะเป็นการปล่อยมีดเพื่อทำ damage ใช่ไหมซึนะก็ X Burner แต่สำหรับที่ฮิบาริเนี่ยเป็นการเพิ่มศักยภาพทางร่างกายหมดเลยนะครับ สำหรับตัวอื่นจะเห็นได้ว่าแบบใช้ ulti ใช้แบบทำ damage แต่ตัวเนี้ยจะเพิ่มความสามารถของตัวเรานะครับฮิบาริวิ่งเร็วขึ้นอัตรา critical เพิ่มขึ้น ทุก skill ลด cooldown ลงหมดเลยนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมมีอัตรา critical อยู่ที่ 42.2% มันจะเพิ่มอัตรา critical ไปอีก 15%เท่ากับผมจะมีอัตรา critical ทั้งหมด 57.2% เยอะมากๆครับ แล้วเรามาดูที่พลังแฝงตัวละครกันดีกว่า เมื่อโจมตีเป้าหมายที่มีตาเพื่อจะเพิ่ม damage โจมตี 20% เอฟเฟกต์ต่อเนื่อง 15 วินาที เอ้ย 1.5 วินาทีนะครับ เป้าหมายจะถูกลบล้างตาเนาะ ก็คือเวลาที่บริเข้าไปตบเนี่ยก็จะมีตาขึ้นเนาะ แล้วถ้าตบใส่เนี่ยก็จะ damage แรงมากขึ้นนะครับต่อไปเราไปดูที่ skill เรียกว่า skill อะไร skill พิเศษได้ไหมskill พิเศษ มาดูที่ช่วยเหลือ นี่ skill พิเศษนะครับ skill พิเศษของฮิบาริเนี่ยปลดล็อก skill พิเศษเมื่อใช้เกจ100 แต้มภายใน 1.5 วิสามารถปลดปล่อยไฟดับเครื่องชนฟรี1ครั้ง โดยไม่จำเป็นต้อง cooldown นะครับ cooldown 20 วินาที อันนี้มันเอาไปทำอะไรวะ หลังจากที่ผม เข้าใจโดยคร่าวๆเนี่ย ไอ skill นี้เนี่ยมันเหมือนจะเป็นการ buff damage ให้กับเรานะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ตามภาพประกอบนี้เลยนะครับ ก็เวลาเรากด skill พิเศษเนี่ยฮิบาริก็จะเสกเหมือนปล่อยไฟมาที่กระบองตอนฟ้าแล้วผมจะเพิ่มเป็น damage ตัวเองด้วยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเท่เลย เรามาแนะนำ skill ไปกันเยอะละ เราไปลอง PVP กันดีกว่ามาดูกันว่าฮิบาริเราเนี่ยจะ PVP ได้สะใจสักแค่ไหน ตอนนี้เนี่ยผมก็เพิ่งได้มาผมสุ่มได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วสุ่มตั้งแต่วันที่มันเข้าเลย ผมก็ต้องบอกเลยว่าการ combo อะไรของผมเนี่ยอาจจะแบบเละๆหน่อยนะครับ ก็อาจจะไม่ขัดอาจจะขัดใจทุกคนนะก็ขออภัยด้วยนะ ผมก็เพิ่งฝึกเล่นฮิบาริเหมือนกันเนาะ ก็ถ้ามันเล่นไม่ดีก็ขอโทษด้วยนะครับ ฮิบาริผมก็1ดาวเนาะแล้วยังเลเวล26อยู่เพราะผมยังปั้นได้ไม่ได้สุดขนาดนั้นนะอนาคตเนี่ยผมจะปั้นให้สุดเท่ากับตัวหลักอื่นแน่นอนมาเข้ามาในเกมแล้วก็เปลี่ยนเป็นฮิบาริเคียวยะไปก่อนเลยครับจากนั้นก็เปิดอาวุธกล่องเม่นเมคาปรับ บอกเลยว่าเบลไม่สามารถเข้ามาได้แล้วก็เข้าไปกระแทกกันหนึ่งทีก็ฟาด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 แล้วก็เม่นเมคาน้ำบอกบอกบอกเออใจเย็นใจเย็นพี่บ่าวปึ๊บต่อไปจากนั้นก็นี่ไงไฟดับเครื่องชนแล้วก็เข้าไปเคาะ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 นี่ไงเคาะไปเห็นไหมว่าฮิบาริมันจะติดสัญลักษณ์นะครับซึ่งสัญลักษณ์นี่แหละเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโกงมากๆเวลามันติดสัญลักษณ์มันจะโดน damage แรงขึ้นนะเข้าไปเคาะเอ้ย ไม่นะฮิบาริ อ่ะ ยัง แต่ เปลี่ยนไปเปลโอ้ยโอ้ยโอ้ย เปลี่ยนไปเปลไปก่อนเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้โอ้โหคือถ้าถามว่าทำไมเห็นฮิบาริผมเนี่ยเลือดมันลดเยอะจัด ก็ต้องบอกเลยว่าผมยังปั้นได้ไม่สุดนะ ที่เลือดมันลดเยอะเนี่ยเพราะว่ามันยังปั้นได้ไม่สุด จะตายแล้วเหรอ โอ้ย เหมือนเอาอิคิบาริมาแกง โอ้โหตายไวเกิน ยังไม่ทันได้ show off เลยตายแล้วดูเหมือนว่าเราน่าจะแพ้แต่ผมมารีวิวฮิบาริเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าไอเนี้ยไม่ต้องสนใจละเราไปเจอตาต่อไปกันดีกว่า ไม่น่าจะต้องสนใจละไปเจอกันตาต่อไปเลยครับ มาตาเมื่อกี้ตะโหตายอย่างไวเลยฮิบาริผมยังแบบยังไม่ได้ออกโรงเลยก็นอนเทงเต้งแล้วเรามาดูตานี้กันดีกว่าว่าผมจะกู้นายกับฮิบาริลูกรักของผมได้หรือเปล่าแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยผมต้องปั้นสุดแน่นอนก็มาดูกันว่าตอนนี้เนี่ยผมจะมากู้หน้าให้ลูกรักผมได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวก็ตายอีกดูดิพลังเรียกว่ามันห่างกันเกินอ่ะเขาเรียกว่าตั้ง35ผมแค่26เอง แต่ไม่เป็นไร สุนัขพุ่งชนเข้าไปก่อนปับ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 เปลี่ยนไปฮิบาริตับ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 นี่บอกเลยว่า combo โคตรเท่ฟิงนี่เปิดกล่องฮิบาริปับปับ ฟิงอย่าปับปับ ฟิงโหเท่จัด ปะเคาะหน้าไปหนึ่งทีตักตักตัก ตัก ท่าสองใจเย็นใจเย็นใจเย็น เนี่ยพอเรากด skill พิเศษมันจะเหมือนเป็นการฟึบเห็นไหมใช้ไฟแล้วเราจะตีแรงขึ้นเว้ย ตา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 ตัวนี้มันเหมือนเป็นตัวที่เอาไว้ buff damage ส่วนใหญ่เลยนะ อย่าปับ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 นี่ปับมาดิเข้าไปเคาะหน้าเคาะไปโอ้ยโอ้ยใจเย็นเปิดกล่อง ซึ่งกล่องนี้เวลาเรายืนด้านหลังเขาเนี่ยเขาจะไม่สามารถเข้ามาได้เว้ยดูดิแต่ง แต่ง เคาะหน้าหนึ่งทีก่อนแล้วจากนั้นก็พยายามตบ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 ตัวนี้นะให้เน้นสาย damage เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยยังไงมันก็ buff damage ละ buff damage ต่อ ใจเย็นครับพี่บ่าวเคาะหน้าก่อนโอ้ยใจเย็นค่าบล็อกเราน้อยกว่า เข้าไปบอบบอบบอบอบระบำจากนั้นก็เปิดกล่องเม่นเมคา15แล้วก็ยืนหลังแต่ง แต๋ว แต๋ว เข้าไปเคาะหน้าแบบเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีเกียร์หน่อยเจ้าตัวนี้เลยนะปับปับปับแล้วเข้าไป ท่าสองปับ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 ท่าสามปับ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 โอ้โหเลยว่า สมกับการรอคอยจริงๆสำหรับฮิบาริเก่งมากๆโยเซนไค กลางอาณาเขตตรัมฟาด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  damage แรงขึ้นคีแรงขึ้นเคลื่อนไหวเร็วขึ้นแกไม่มีทางชนะข้าได้แล้วสวัสดะ สควอโลเปิดกล่องเม่นเมคาปึ๊บ เข้ามาติด เข้าไปเคาะฟาดถ้าสามตับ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 บอกเลยว่าอยู่ในอาณาเขตผมอาณาเขตนี้จะอยู่ได้20วิเลยนะครับถือว่าค่อนข้างขี้โกง ต้องบอกว่าค่อนข้างขี้โกงเลยอาณาเขตนี้อยู่ได้20วิเลยนะครับถ้าถามว่าทำไมคิดว่าที่ผมเนี่ยตีมันดูตีเบาจังวะก็ต้องบอกเลยว่าผมยังปั้นไม่สุดนะมันก็เลยตีไม่ค่อยแรง เดี๋ยวผมขอเวลาไปปั้นให้มากกว่านี้แล้วก็ขอไปฝึก combo คิบาริก่อน เข้ามาเข้ามา เข้ามา เข้าไปเคาะหน้าหนึ่งทีก่อนฟาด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  ถ้าให้แนะนำ combo ตัวนี้เนี่ยก็ง่ายๆนะไม่น่าจะยากเข้าไปเคาะหน้าจาก skill 1ก่อนจากนั้นก็หวด2แล้วก็พอมันเนี่ยเราสามารถตบมันจนลอยได้เนี่ยก็ให้กด skill 3จ้า ตาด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 าโยอิชาเทนไค กลางอาณาเขต แกอยู่ในอาณาเขตของฉันแล้วสกอตโลไม่มีทางรอดหรอก อย่า ฟาดหน้าไปหนึ่งทีโอ้โหเมื่อกี้ทุกคนเห็นอะไรไหมฟาดหน้าไป 17,000 damage เฮ้ย ทุกคนเมื่อกี้เห็นอะไรไหมฟาดหน้าไป17,000 damage เลยนะเว้ย โหฟาดหน้าแรงจริง ฟาดฟาดฟาดเคาะเคาะฟาดฟาด ฟาดเปิดกล่องเม่นเมคา ไปแต๋ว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  เดี๋ยวมันจะไม่จบเกมเอาขอเบลหน่อย เอาเบลมาทำ damage หน่อยโอ้โห40,000 ขี้40,000 ฮิบาริอย่าตัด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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย เคาะหน้าหนึ่งทีเคาะลงไป skill พิเศษเนี่ยมันจะหักจากเกรด ulti เรานะครับ โอเคโยชเทนไข่กลางอาณาเขตไปเห็นไหมจะเห็นได้ว่าคิบาริเนี่ยสามารถใช้อาณาเขตได้บ่อยมากๆ อันนี้เป็นความสามารถของคิบาริเลยก็คือสามารถเก็บ full เก็บไม่ใช่ full attack ดิ สามารถเก็บ ultimate skill ได้เร็วกว่าทุกตัวในเกมนะครับ ถ้า3ตับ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 ถ้า2บอบบอบหวดหวดหวดไป จากนั้นก็ใส่ไฟแล้วก็เคาะหนึ่งทีเฮ้ยผมอยากเห็นว่ะเวลา ใส่ไฟแล้วเคาะอ่ะมันจะแรงขนาดไหนเดี๋ยวขอลอง โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น ใส่ไฟ เคาะหนึ่งทีโอ้โห 8,000 แบบไม่ใช่คีแล้วถ้าสังเกตดีๆอ่ะเวลาผมใส่ไฟแล้วเคาะไปอ่ะ มันไม่มี cooldown เว้ย รอดู ใส่ไฟเคาะไม่มี cooldown เคาะได้อีกทีเลยเฮ้ย พบ combo ใหม่ว่ะเฮ้ยอ๋อเหมือนกับแบบว่าพอเราใส่ไฟไปเนี่ยแล้วเราใช้ skill ใด skill หนึ่งอ่ะ skill นั้นเว้ยจะไม่ติด cooldown เราสามารถใช้ได้2ทีเลยเมื่อกี้เห็นไหมว่าผมใส่ไฟไปทีหนึ่งแล้วก็เข้าไปเคาะ skill เคาะเนี่ยก็ไม่มี cooldown สามารถเคาะได้อีกทีเลย เฮ้ยตัวนี้มันเกรียนจังวะ เฮ้อ เป็นไงกันบ้างครับทุกคน วันนี้ก็เล่นฮิบาริให้ดูขำๆนะครับก็ถ้าผมเล่นได้กากก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมก็เพิ่งได้มาผมก็เพิ่งลองพร้อมกับท่านผู้ชมเลยว่าตัวมันเก่งขนาดไหนสำหรับผมเนี่ย เก่งไม่เก่ง แต่ผมก็จะอยู่ในทีมต่อไปครับเพราะว่าตอนนี้เป็นตัวที่ผมชอบที่สุดในเกมแล้ว ชอบที่สุดในการ์ตูนแล้ว ภาคอนาคตอะไรเนี่ย ตัวนี้แหละ ตัวนี้เลยไม่มีตัวอื่นแล้ว เบียร์คู่ดันอะไรที่เขาว่าโกงเก่งเนี่ยผมก็ไม่สน ผมขอแค่มีฮิบาริก็พอแล้ว <laughs> ครับเด็กตัวหนึ่งเนี่ยที่ผมก็รอเหมือนกันก็คือมุคุโร่ภาคอนาคตแล้วตัวนั้นเข้ามาตอนไหนเนี่ยผมก็จัดเหมือนกัน แล้วผมก็จะมารีวิวทุกคนดูสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะบอกเลยว่าเป็นตัวที่ติด meta ในเซิร์ฟจีนในตอนนี้นะส่วนเซิร์ฟไทยเนี่ยไม่ต้องพูดถึง น่าจะมีกันทุกคนแน่นอนนะครับ ตัวมันเก่งมากนะครับอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยแต่ละ skill เนี่ย damage แรงมากๆ ถ้าเราปั้นสุดๆก็จริงนะครับ แต่ ulti เราเนี่ย เพิ่มทั้ง damage เพิ่มทั้งความเร็ว ตัวนี้เนี่ยมันจะโกงไปถึงไหนนะครับ ถ้าปั้นสุดๆผมบอกเลยว่าเคาะทีหน้าสั่นเก่งกว่าเบลเฟกอร์แน่นอนครับ แล้วก็ยังมี skill พิเศษที่โคตรโกงอีกเหมือนกัน เมื่อเรากดใช้ skill นี้เนี่ย แล้วเรากดใช้ skill หนึ่ง skill ใดก็ได้เนี่ย ฟาดไปไม่มี cooldown ฟาดอีกรอบหนึ่ง เท่มากๆ โอเคครับทุกคนก็สำหรับวันนี้แล้วเจอกันนะครับผม ถ้าไม่อยากโดนขย้ำก็ไม่ต้องมาเจอผม <laughs>